โอเค โยผม Gin RGT นะก็ยินดีต้อนรับสู่โปรเจกต์ Light Novel by Gin RGT นะฮะก็ นี่คือการเล่น Light Novel ครั้งแรกนะครับผมก็ที่จริงผมอยากจะฝึกภาคไว้นะก็ ผมอาจจะ แบบอ่านผิดหรือว่าอะไรก็ขอไปนะครับผมตอนนี้เสียงอาจจะแปลกๆนะเพราะผมเป็นร้อนในนะคือแบบ ลิ้นมันแบบพลัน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  ดูเพกมากไปไงโอเค ช่างครับผมเดี๋ยวค่อยไปตอบYouTube นะโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่ากับ Dead End เกมแห่งความตายครับผม โอเคคุยกับคนแต่งนะ ก็ Light Novel เรื่องนี้นะครับผมเป็นเกมที่ตั้งใจทำให้สยองขวัญแต่มันก็ นะ ก็ อ่านไม่ทันนะครับผมต้องขอขอบคุณคุณ ICE แล้วก็ ICE CRYSTAL ด้วยนะครับผมเพราะผมอ่านชื่ออังกฤษไม่ค่อยเป็นนะโอเค ฝากกดไลค์โอเคเดี๋ยวผมไปกดไลค์ Facebook ให้นะฮะโอเค ต่อไปเลย ผมไม่รู้นะว่าเสียงเกมมันดัง ผมเสียงเกมมันดังไปเปล่านะฮะ ก็ เบา โอเคเบาสักหนึ่งขีดแล้วกันนะ โอเค เราไปลุยกันกับ Dead End เกมของความตายกันเลยครับผม โอเค สถานะเกมสมบูรณ์นะครับผมผิดพลาดตรงไหนก็ติชมกันได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเป็นรูปแบบของนี่ดีกว่านะฮะมันง่ายกว่านะฮะ โอเค กรีดมากเวลาเนอร์อะไรวะ เริ่มเกมกันเลยโก้ครับผมโก้เลย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกมนี้จะทำให้สยองขวัญแค่ไหนครับผมความมืดมิด ไร้แสงสว่าง คุณไม่เห็นอะไรนอกจากเสียงแห่งความมืด เงียบสงัด ว่างเปล่า คุณรู้สึกเหมือนตัวเองไร้ตัวตน ที่นี่ที่ไหนกัน คุณอยากจะถามเช่นนั้น แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ คลื่น ค คีอะไร เอะ เสียงอาครับผมเสียงโอเสียงโออะเลยสักอย่างเลยนะฮะ นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ ชายกระโปรงสีดำ เคี้ยวกับหัวกะโหลก อะไรวะเคียวอ๋อเคียวหมายถึงอาวุธใช่ไหม เส้นผมยาว เยส วะไม่ตา อะไรวะสีมรกต ผู้หญิงเหรอ เยส มาเป็น โซนอีเตอร์เลย สวัสดีเจ้ามนุษย์ ยินดีต้อนรับสู่โลกของข้า โลกหลังความตาย เฮ้อ อะไรวะ โลกหลังความตายหมายถึงว่าหมายความว่ายังไงอะ หรือว่า ไม่ใช่ ข้าตายแล้ว หมายถึงผมตายแล้วนะมันไม่ต้องตกใจไปขนาดนั้นหรอก เจ้าแค่เพิ่งมาถึงเดี๋ยวก็รู้สึกชินไปเองแหละ ข้าต้องแนะนำตัวก่อนข้าคือ เจ้าแห่งโลกหลังความตายเยส ในหลายพิภพข้าถูกเรียกด้วยชื่อต่างๆนับพรรณนาเทพเจ้าเอ๋ยผู้สร้างโลก ผู้ส่งความตาย ในที่นี้ข้าขอให้ ใช้ชื่อตัวเองว่ายมทูต ก็แล้วกันนะฮิฮิฮิ สับสนไม่เข้าใจ ที่นี่เป็นที่ไหนวะ โลกหลังความตายยมทูตคืออะไรอิจิโกะอยู่หรือเปล่าอิจิโกะ อิจิโกะอยู่เปล่า นี่มันบ้าไปแล้วชัดๆ ไม่หรอก เจ้าที่บ้าคือเจ้าต่างหากคนที่บ้าคือเจ้าต่างหาก เฮ้อ What the fuck อ่านใจเราได้อย่างนั้นเหรอ บอกแล้วไงที่นี่คือโลกของข้า ข้าเป็นเจ้าแห่งโลกแห่งความตายนี้ เจ้าร่างไร้วิญญาณไม่มีปากเสียงพูดอย่างเจ้าน่ะไม่มีสิทธิ์ อะไรวะ ไม่มีสิทธิ์ อะไรวะ ตุกติกอ๋อตุกติกครับผม ตุกติกความในใจข้าได้หรอก พอดีว่าผมต้องใส่แว่นนะ อะไรวะ คุณจะสื่อสารความในใจกับยมทูตว่าอะไร ต้องการอะไร หมายปองชีวิตเหรอเอาต้องการอะไรดีกว่านะฮะ เพราะถึงไงเรามาอยู่โลกเขานะเดี๋ยวตอบผิดไปเดี๋ยวความชิบหายจะไปเยือนนะ ชีวิต โอเคไป เฮ้ยถามได้ดีมาก สิ่งที่ข้าต้องการจากเจ้ามากที่สุดในตอนนี้คือ อะไร คืออะไร เร็วอย่าค้าง เล่นเกมกับเจ้าไงล่ะเยโด เฮ้อ เกมเหรอ อะไรวะ เล่นเกม เกมอะไร เฮ้อถูกต้อง มาเล่นกับข้ามาเล่นเกมกับข้าซะ What the fuck ไม่ถามสุขภาพกันเลยพี่ เป็นธรรมเนียมของพวกที่ตายก่อนเวลาอันควรอย่างเจ้ามีสิทธิ์รอดพ้นจากที่นี่ไป เจ้าจะว่าอย่างไงล่ะ เล่นนี่ฮะ ตกลงครับผมไม่เล่นก็ตายอ่ะ ดีว่าง่ายแบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย ข้ารู้ที่จริง ข้ารู้ว่าที่จริงแล้วเจ้าเองก็ยังไม่อยากตายหรอกใช่ไหม อ๋อถ้าเกิดเราแพ้เราก็จะไม่มีทางชุบชีวิตเหรอ กติกาเกม ข้าง่ายง่าย เจ้าจะต้องเล่นเกมกับข้า3เกมซึ่งในแต่ละเกม ข้าเป็นคนกำหนดกฎ เมื่อเจ้าชนะเกมข้าได้ครบทั้ง3เกมถือว่าเจ้าชนะ เยเดอ ข้าจะปล่อยเจ้ากลับไปโลกที่เจ้าอาศัย และไม่ทำอันตรายใดๆเจ้า ข้ารับปาก เยด แต่ถ้าหากเจ้าแพ้ ข้าเกมใดเกมหนึ่งก็ตาม อะไรฮะ ลุ้นฮะ เพลงเมทัลมาเลยสัตว์ เงียบ อย่างเงียบเลยฮะ เฮ้ยอย่าเงียบดิ อ๋อโอเคเมื่อกี้มันหลุดนะฮะ ที่ข้าพูดว่าเจ้าเข้าใจไหม เข้าใจครับผมคือหมายถึงผมต้องเล่นเกมอ่ะไม่เล่นเกมก็แพ้แพ้ก็ต้องตายนะฮะ ในเมื่อ เข้าใจก็ดีแล้วงั้นมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า พลึง เย็ด เอาละฮะจุดกำเนิดเกมแห่งความตายครับผม Dead End ที่นี่ ไม่รู้จักเราอยู่ที่ไหนกันนะ กรี๊ด ได้โปรดอย่าเข้ามา เอ๊ะ โอ้ใครวะได้โปรดอย่าเข้ามาใกล้ฉัน ฉันกลัวแล้ว เธอกำลังกลัวและสั่น ใช้มีดที่ เหลือคราบเลือดจ่อมาทางเรา เสื้อผ้าของเธอขาดลุ่ย แทบไม่เห็นเหลือชิ้นดี โอเคฮะ ใจเย็นวางก่อนวางมีดสงบสติอารมณ์อย่าวู่วาม โอเคผมตอบข้อ2ดีกว่านะ ไม่ ฉันไม่เชื่อนายจะทำร้ายฉัน ฉันไม่เชื่อนาย กรรม เธอเสียสติไปแล้ว พูดอะไรต่อ นี้ก็เล้าก็เปล่าประโยชน์ เฮ้เฮ้เฮ้ อ๋อยมทูตนะ เจ้าคงเห็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเจ้าแล้วใช่ไหม ข้างั้น ข้าจะขออธิบายกติกาของเกมที่หนึ่งเลยดีกว่านะ ข้าจะนับ เวลาถอยหลัง60วินาที จงแย่งมีดจากผู้หญิงคนนั้นมาครอบครองไว้กับตัวเองให้ได้ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม เอาละนะ เกมเริ่มได้ เอาละเราจะแย่งมีดจากผู้หญิงคนนี้ได้หรือเปล่านะ เยอะ59ไอ้เหี้ย58เอาแย่งไงอะ57เอาแย่งไงอะ เฮ้ยไม่มีตัวเลือกตัว ต้องแย่งมีดจากเธอมาให้ได้ แล้วทำไงดี Save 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 ฮะ ไม่ใช่ครับผม ยกเลิกไม่เอา ไม่ใช่ ผมจะ save ครับผม แต่ว่าเนื้อเรื่องที่ ยังไม่ได้ไป เอ้ยไม่ใช่ ผมจะ save โอเคเรียบร้อยครับผม โอเคมา อย่างน้อยเราก็ save นะ โอเคมาอันแรกครับผมเราจะแย่งมีดจากผู้หญิงคนนี้ได้อย่างไรครับผมก่อนอื่นพูดเกลี้ยกล่อมนะครับผมพุ่งไปประชันหน้า ยืนท่าดีเด็กผู้หญิง ผมว่าเกลี้ยกล่อมก่อนดีกว่านะพอถ้าเกิดเธอยังมีสติอยู่ผมว่าน่าจะคุยกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้นะฮะ อย่างน้อยเราต้องหาเพื่อนก่อนนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะรำคาญไอ้แถบสีเหลืองๆข้างบนเหรอ โอเคประมาณนี้ละ โอเคพูดเกลี้ยกล่อมนะฮะ ไม่ฟังฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น นายห้าม เข้ามาถูกเนื้อต้องตัวฉันเด็ดขาด เธอไม่ยอมฟังคำเกลี้ยกล่อมของเราเลยนะ ชีวิต จะทำไงดี42 กรัม 41 40 เวลานับถอยหลังเรื่อยๆแล้ว พุ่งไปประจันหน้าเดินออก ถ้าเดินออกมันจะ ถ้าเกิดเข้าไปประจันหน้าเราอาจจะโดนแทงนะ เดินออกมาก่อนไหมอย่างน้อยเราเหลือสัก30 วิอ่ะ เดินออกก่อนนะครับผม ต้องรอจนกว่าเธอจะเผลอ เพราะถ้าเกิดพุ่งไปประจันหน้าเดี๋ยวมันโดนแทงเอานะ ก็พุ่งเข้าไปทันที นั้นนายจะทำอะไรอย่าเข้ามานะ ก็ กรีด ตอนนี้ล่ะ เธอสะดุด ชนกับก้อนหินแล้ว ยืนดูท่าที ของเด็กผู้หญิง พุ่งมาพุ่งไปเลยครับผมพุ่งไปเลยตอนนี้เธอกำลัง อย่าเข้ามา กรีด ขึ้นคร่อมเธอลงมานอนกับพื้นสำเร็จโอเคเก็บมีดนะผม เธอไม่ยอมคลายมือออกจากมีดสักที ปล่อยสิ เอ้ย ไงต่อ ชึบ เยส เลือดสีแดง มีดที่เราแย่งมาได้ ด้วยพละกำลัง มันปักอยู่บนหน้าอกของเด็กผู้หญิงไอ้เหี้ยเอ้ย ฆาตกร เรากลายเป็นฆาตกรไปแล้วเหรอ ดวงตาของเธอ นิ่งแข็งสนิท เด็กผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้ว8 7โอ้โห ร้ายไม่เบานะเจ้าเนี่ย ใช้มีดมาครอบครองได้ตามกติกา ไอ้เหี้ย แถมยังฆ่าแม่สาวน้อยนั่นซะสิ้นใจตายอีก สมแล้วล่ะที่วิญญาณเด็กผู้หญิงคนนั้นจะอาฆาตแค้นเจ้าจนเสียสติไปเลย สิ้นใจตายอีกครั้ง อาฆาตแค้นจนเสียสติ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี่พูดว่า สิ้นใจตายอีกครั้งเหรอ แปลว่าไอ้นั่นตายไปแล้วรอบนึง แล้วก็มาตายตรงนี้อีกรอบนึงเหรอ ยินดีด้วยเจ้าชนะเกมที่1แล้ว ชนะเกมที่1แล้ว โอเคนะ แต่ว่าทำไม ถึงรู้สึกไม่รู้สึกดีใจเลยสักนิด ใบหน้าของเด็กผู้หญิงคนนั้น ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดภายใน ใจลึกๆ ที่ไม่เคยรู้สึกมานาน ฆาตกร เธอเรียกเราว่าอย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะ แดกจุด นี่ อะไรวะ ความมืดอีกแล้วงั้นเหรอ คราวนี้อะไรกันอีกล่ะ กลางคืน พฤหัส ห้องกว้างอย่างนั้น อย่างกับราชวังเลยล่ะ ที่นี่มันที่ไหน โอเคฮะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่นี่ที่ไหนนะครับผม ก็ผมขอจบกับ part 1ของ Dead Game เกมแห่งความตายก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเก็บ part 2ใน EP หน้านะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือว่าถ้าหมั่นไส้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ หรือว่าถ้าหมั่นไส้มากๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม โอเค ถ้าเรามีความกล้าเราก็จะเปลี่ยนอนาคตได้นะจ๊ะ bye จ้า โอเค อย่าลืม อย่ารอ เอ้ย อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน part 2ครับผม EP หรือ part นี่แหละ โอเค bye